ตอนนี้เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งใช่ไหมครับน้องมิวฮะ
ใช่ค่ะ
กกต.ดูเหมือนว่าจะพร้อมแล้ว
พร้อมตลอด
แต่ว่าประชาชนเนี่ยจะพร้อมหรือเปล่านะฮะคือถ้าผมเป็นคนกรุงเทพเนี่ยผมก็จะปวดหัวแหละครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าท่านกกต.เนี่ย ท่านแบ่งเขตออกมา5รูปแบบแล้วก็มาถามผมว่าอยากได้แบบไหน อ๋อผมว่า2แบบพอโอเคนะ
ค่ะ
ท่านเล่น5แบบเลยนะเนี่ย โอ้ผมก็ปวดหัวเลยนี่
ก็เดี๋ยวพอเอามาแบบ2แบบก็เดี๋ยวมันน้อยไปอ่ะก็จัดให้เลย5รูปแบบนะคะ5รูปแบบไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์นะคะนอกจากนั้นคือ
ฮะ โอ้
ท่านเปิดรับฟังความคิดเห็นด้วยใครต้องการแบบไหนเสนอแนะไปได้ค่ะ
กทมมี33เขตทีมงานเอาขึ้นมาทีละแบบทีละแบบหน่อยฮะเอาดูฮะ คือ อ่ะอันนี้ไม่ปิ้นมาให้ตายเลย
อันนี้รูปแบบที่1นะคะ
เดี๋ยวไม่ปิ้นมาให้เอาปิ้นมาหน่อยปิ้นมาหน่อยปิ้นมาหน่อยยังทันเวลาอยู่เดี๋ยวเอาข่าวอื่นก่อนโอ้เรียงลำดับมันต้องปริ้นมาให้หน่อยนะฮะเพราะว่าคือกกต.เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นตาราง
ค่ะ
เขตหนึ่ง
ค่ะ
เขตหนึ่งดุสิตใช่ไหมฮะ ดุสิตแล้วมีอะไรบ้าง มี5เขต5พื้นที่นี่รวมกันเป็นเขตเป็น1เขต
ประชากรเท่าไหร่
ประชากรเท่าไหร่ 130,000 150,000ใช่ไหมเขต 2 นะฮะเขต2ปทุมวันนะฮะมันมีกี่เขตรวมกัน
ค่ะ ค่ะ คือค่ากลางมัน160,000 ค่ะ ค่ะ
นะฮะ มีกี่แขวงนะครับประชากรเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะสสกี่คนนี่กกต.เขาทำมากกต.ทำดีมากครับท่านเลขาแสวงมีบุญ
แสวงบุญมี
นะฮะตอนนี้ท่านก็บุญมีเลยฮะเดี๋ยวเราท่านก็มีบุญฮะคือใครจะบอกว่ากกต.ไม่พร้อมล่ะถูกไหมฮะกกต.พร้อมนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวกทมไว้ก่อนเพราะว่ากทมมันมี5แบบ
พร้อมอันนี้เดี๋ยว รอดูพื้นที่กทมนะ ใช่ค่ะ
ไปต่างจังหวัดหน่อยไปต่างจังหวัดที่มันมี3แบบอ่ะ3แบบนะฮะต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดโคราช
โคราชนครราชสีมา
กกต.โคราชนะคะโดยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาค่ะพันตำรวจโทระพีพงศ์จิระพัฒนาลักษณ์ท่านบอกว่าพื้นที่โคราชการจัดเขตเลือกตั้งปีนี้นะคะก็มีทั้งหมด16เก้าอี้16เขตค่ะกกต.ก็แบ่งรูปแบบทั้งหมด3รูปแบบด้วยกัน
ฮะ 3เหรอโอ้โหปวดหัวเหมือนกันนะ
3รูปแบบ เดี๋ยวแบ่งตามพื้นที่ที่มีเขตติดต่อกันนะคะในแต่ละเขตจัดให้มีจำนวนประชากรใกล้เคียงกันมากที่สุดค่ะ3รูปแบบจัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่าเฉลี่ยนะถ้าอย่างโคราชมีจำนวนประชากร 2,600,000 คน
ครับ
ค่าเฉลี่ยแต่ละเขตจะมีประมาณ 165,000 คนด้วยกันค่ะ
มีตารางไหมฮะตารางไหมตารางไหมโคราชเหรอฮะ
ยังไม่มี
ฮะ
เหมือนกัน
ไม่ตารางมีสิตารางของกกต.มีสิ
เอาว่า3แบบนะ
ใช่ไหมฮะเอารูปตารางขึ้นทีมงานเอารูปตารางขึ้นของกทม33เขตไม่ต้องพิมพ์มาหรอก เอาภาพขึ้นมาเลย นะเอารูปแบบที่หนึ่งขึ้นมาของกทมเอารูปแบบที่หนึ่งขึ้นมาเดี๋ยวเราดูเอาที่หน้าจอเอาเสียเวลานะฮะ เอาขึ้นมาเลย
ช่วงรอ
ไม่เอาที่เป็นแผ่นนู้นนะฮะอย่างนี้ดูลำบากฮะ
อันนี้กทม
เอาที่เป็นตารางอ่ะเป็นตารางอ่ะเข้าใจไหมคำว่าตารางอ่ะนะฮะตารางที่เขาเขียนว่าเขตดุสิตเขตหนึ่งมีกี่อำเภอมีกี่อะไรนะฮะนั่นแหละนะฮะอันนี้ก็ดูไม่ได้อีกแล้วฮะมันเล็ก
ค่ะ ตัวเล็กตัวเล็ก
นะฮะตัวเล็กนะฮะ เอาโอเค
มองไม่
เดี๋ยวปิ้นมากันแล้วกันนะฮะปิ้นมาก็เดี๋ยวปิ้นมาเดี๋ยวเรากลับไปที่กทมนะฮะแต่ว่า
เอา กทม เพิ่มเติมโคราชเพิ่มเติมนะคะท่านก็บอกว่าถ้าย้อนไปช่วงปี 62ตอนที่แบ่งเขตเลือกตั้งตอนนั้นมันมี14เขตหน่วยเลือกตั้งก็ 4,300 กว่าหน่วยพอปี 66 นี้นะคะก็เขตเพิ่มมาอีก2เขตก็เป็น 16 เขตหน่วยเลือกตั้งก็ประมาณ
อันนี้มันดูไม่ได้ เป็นตารางมานี่เหรอ
4,400 กว่าหน่วยด้วยกันค่ะตอนนี้ก็เริ่มมีการประกาศรับสมัครผอ.กกต.เขตเลือกตั้งแล้วนะคะสำหรับพื้นที่โคราชค่ะ
ฮะโคราชเราก็ไม่มีใช่ไหมของกกต.เขาไม่แจกอะฮะโคราชอะ
ยังไม่มีเรายังไม่มี
เหรอ
ค่ะ
อันนี้ถ้างั้นกลับมาที่กทมก่อนนะฮะกลับมาที่กทม อ่ะ เอาตารางขึ้นเลยครับทีมงาน เขตหนึ่งเขตเลือกตั้งที่หนึ่งพื้นที่ประกอบไปด้วยเขตพระนครเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเขตสัมพันธวงศ์ แล้วก็เขตดุสิตยกเว้นแขวงถนนนครชัยศรีนะฮะนี่ก็จะมีจำนวนประชากร
ค่ะประมาณ 130,000
รวมนะฮะ อันนี้รูปแบบที่หนึ่งนะครับของกทมนี่33เขต
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งหมด5รูปแบบนะฮะรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยเขตหนึ่ง จำนวนประชากร 133,527 คน
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือเขตหนึ่งนะฮะ ก็คิดจากจำนวนสสนะฮะ
จำนวนประชากร
ประชากรต่อสสหนึ่งคน
5 ล้าน ใช่จำนวนประชากร
ใช่ไหมฮะ
5,494,932 คนเฉลี่ยราษฎรต่อ1สสกรุงเทพ 166,513 คนนะคะ
ก็ผลต่างจากจำนวนเฉลี่ยราษฎรต่อสสหนึ่งคนก็คือ 32,000 นะฮะ เอาทีนี้อันนี้ก็คือแบบที่หนึ่งของเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ทีมงานไป แบบที่สองของเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง จะมาเทียบกันนะฮะ แบบที่สองของเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง เขตเลือกตั้งที่หนึ่งแบบที่สองจะมีเขตพระนครเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย แล้วก็เขตดุสิต
ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าคือถ้าหากว่าแบบที่หนึ่งเนี่ยเขตดุสิตเขาจะยกเว้นแขวงถนนนครชัยศรีแต่ถ้าแบบที่สองเนี่ยนะฮะเขาก็จะมี3เขตก็คือเขตพระนครไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องเลื่อนเอาไว้ที่หนึ่งเอาที่หนึ่งลงมานะฮะ
ค่ะ
เขตพระนครเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายแล้วก็เขตดุสิต
ค่ะ
รวมจำนวนประชากรนะครับ3เขตนี้
159,000
159,558 คน
ค่ะ
เราให้ดูเปรียบเทียบเป็นตัวอย่างว่าประชาชน
ค่ะ
ชอบแบบที่1ไหมมันมี 4เขต
อืม ค่ะ
นะฮะเขตเลือกตั้งที่1นี่นะมี4เขต
ค่ะ
เขตเลือกตั้งที่1แบบที่2มี3เขต
แต่จำนวนประชากรแบบที่2จะเยอะกว่า
แล้วทีนี้ไปดู แบบที่3แบบที่3ของเขตเลือกตั้งที่1นะฮะ แบบที่3มาฮะ
ก็ แบบที่3จะมีเขตพระนครเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเขตสัมพันธวงศ์เขตดุสิตยกเว้น แขวงถนนนครชัยศรีค่ะจำนวนประชากร
มีประชากรเท่าไหร่ฮะ
133,527 คนนะคะ
นี่แบบที่3แบบที่4นะฮะ แบบที่4เขตเลือกตั้งที่1ก็จะประกอบไปด้วยเขตพระนครเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเขตสัมพันธวงศ์และเขตปทุมวันปทุมวันเนี่ยนะฮะแบบที่1แบบที่2แบบที่3เนี่ยไปอยู่เขต
ค่ะ
2ทีนี้พอแบบที่4นี่ปทุมวันมาอยู่เขตที่1นะฮะ จำนวนประชากร รวมแล้ว 141,968 คน มาแบบที่5ครับแบบที่5ของเขตเลือกตั้งที่1นะฮะ แบบที่5มี3เขตนะฮะประกอบไปด้วยเขตดุสิตเขตพระนครเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย นะฮะจำนวนประชากรรวม 159,558 คนนะฮะนี่เรายกตัวอย่างเฉพาะเขตที่1 เนื่องจากว่ามันเยอะมากนะฮะคุณผู้ชมไปไหนฮะน้องมิวฮะไปดูที่ไหนฮะไปดูที่ไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ ฮะ คุณผู้ชมดูได้ที่เว็บไซต์ของกกต.นะคะเข้าไปได้เขาจะมีรายละเอียดให้แล้วก็เพราะเขาเปิดรับฟังความคิดเห็นด้วยเปิดรับฟังไปจนถึง13กุมภาพันธ์นะคะก็ไปเลือกดูค่ะว่าชอบแบบไหนนะคะเพราะว่าบางคนก็มองว่าอ่ะทำไมการแบ่งเขตมันจำนวนอีหลักอีเหลือการบางเขตได้แสนคนบางเขตพุ่งไป200,000ก็มีเหมือนกันก็ไปแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ
เขามีช่องทางในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะฮะ5ช่องทางด้วยกัน แบบที่1ก็คือแสดงความคิดเห็นด้วยตัวเองที่สำนักงานกกต.กทม.ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคารบีชั้น3ถนนแจ้งวัฒนะตั้งแต่เวลา 8:30 นถึง 4:30 นทุกวันนะฮะไม่เว้นวันหยุดราชการ
ค่ะ ค่ะ
โอ้กกต.ทำงานดีมากแสดงหรือ ช่องทางที่2แสดงความคิดเห็นทางโทรสารโอ้แฟกซ์มันจะมีเหรอฮะน้องมิวฮะยังมีอยู่ฮะ
ก็มี
นะฮะ แฟกซ์ก็คงยากนะฮะ
ค่ะก็จะส่วนน้อย
ก็คือส่งต้องส่งไปภายใน 24 น.ของวันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์คือทางแฟกซ์นี่วันเดียว
ค่ะ
นะช่องทางที่3ส่งไปรษณีย์ ถึงผอ.กกต.กทม.เขาคัดเลือกกันอย่างก็ประกาศอยู่นะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกรุงเทพมหานคร 120 หมู่ 3 ถนนราชการเฉลิมพระเกียรติอาคารรัฐประศาสนภักดีอาคารบีนะฮะแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กทม 10210 โดยถือตราประทับไปรษณีย์ต้นทางอย่างช้าภายในวันจันทร์ที่13กุมภาพันธ์วันนี้ที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 3
วันนี้วันที่3 เหลืออีก10 วัน
อีก 10วัน
ช่องทางที่4แสดงความเห็นผ่านระบบออนไลน์ bangkok@ect.go.th ภายในเวลา 24 น.ของวันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ deadline 13 กุมภาพันธ์เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ ช่องทางที่ 5 ไม่มีฮะมี 4 ช่องทางนะครับ นี่ก็คือกรอบของทางกกต.โอ้เหนื่อยนะฮะ
แต่เขาดูรายละเอียดได้นะเว็บไซต์กกต.
กกต. ผมบอกแล้วกกต. เอางบมาดีกว่า
ฮะ ฮะ
ประชาสัมพันธ์ไงฮะ
อ๋อค่ะ
นะฮะทำดีๆทำดีๆทำกกต.ทำเป็นเพจออกมา
อา
ช่องทางที่1 2 3 4ใช่ไหมฮะ 4ช่องทางแสดงความคิดเห็นยังไงใช่ไหมฮะ5รูปแบบ
ค่ะ อา ค่ะ
33 เขตในกทม.
อืม
ต่างจังหวัดก็3รูปแบบนะฮะในแต่ละจังหวัดก็ว่ากันไปอย่างนี้คือมันสำคัญนะครับเพราะว่าคือประชาชนเขาก็จะได้รู้ด้วยว่าเขาเนี่ย
ค่ะ
คืออย่างน้อยก็จะได้ทราบว่าเขาชอบแบบไหนแบบที่หนึ่งนะฮะอันที่สองพอประชาชนสนใจแล้วเขาก็ทราบว่าเฮ้ยสมโนครัวทะเบียนบ้าน
ค่ะ
เขาอยู่เขตไหน
ค่ะ
นะเช่น แบบที่หนึ่ง
อา
ปทุมวันเนี่ยอยู่เขตเลือกตั้งที่สอง
ค่ะ
แบบที่สี่ปทุมวันมาอยู่เขตเลือกตั้งที่หนึ่งอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะได้รู้ตัวเองจะได้ไม่ต้องไปผิดหน่วยเพราะว่าคือโอ้นานๆที
ค่ะ
ได้เลือกตั้งฮะเราก็ต้องใส่ใจด้วยในฐานะที่เราเป็นประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
นะน้องมิ้นมีสิทธิ์หรือยังฮะ
มีสิทธิ์แล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะผมยังไม่มีสิทธิ์เลยเนี่ยฮะ
ค่ะ อา <chuckles>
อายุยังไม่ถึงฮะ